นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สิบนิ้วของลูก น้อมกราบฝ่าพระบาท ทุกพระบาททุกพระองค์ ณ แดนทิพย์นิพพาน คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระอริยสงฆ์ พระอริยบุคคล พระอรหันตสาวก พระโพธิสัตว์ ทุกๆพระองค์ และน้อมกราบสวัสดีเพื่อนกัลยาณมิตรธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ลูกวิภานันท์เดวิส ขอโอกาสสร้างบุญด้วยการนำเสนอบทความ ชีวิตนี้น้อยนัก ซึ่งเป็นพระธรรมเทศนาของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกนะคะ ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก ชีวิตนี้แม้น้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีตและก็ชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่า ชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้ ชีวิตนี้น้อยนัก แต่มีความสำคัญนักด้วยเหมือนกัน ถ้าชีวิตนี้ไม่วิ่งหนีกรรมไม่ดีในอดีต ชีวิตนี้ก็จะรับผลกรรมไม่ดี ถ้าวิ่งหนีก็จะพ้นได้ กรรมไม่ดีจะตามทันหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับชีวิตนี้ ยิ่งกว่านั้น ถ้ากรรมตามทันในชีวิตนี้ ก็จะตามต่อไปได้อีกในอนาคต กรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตมากมาย อาจจะตามไม่ทันตลอดไปก็ได้ ถ้าทำชาตินี้ให้ดีที่สุด เมื่อชีวิตนี้น้อยนัก ผู้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิ ก็คิดไปทางหนึ่ง ผู้เบาปัญญามีมิจฉาทิฏฐิ ก็คิดไปทางหนึ่ง ผู้มีปัญญาคือความเห็นชอบ ก็จะคิดได้ว่า ชีวิตนี้สั้นนัก อีกไม่เท่าไหร่ ก็จะต้องตาย ตายแล้วก็เอาอะไรไปด้วยไม่ได้ เอาไปได้ก็แต่บุญบาป หรือความดีความชั่วเท่านั้น พวกมีปัญญาคิดเช่นนี้ จึงเร่งทำความดี ส่วนพวกผู้เบาปัญญามีมิจฉาทิฐิ คือความเห็นผิด ก็จะคิดว่าชีวิตนี้สั้นนัก อีกไม่เท่าไหร่ก็จะต้องตาย มีวิธีใดจะให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ก็ต้องรีบหา ไม่มัวคำนึงว่าจะผิดหรือถูก ถูกผิดก็ช่าง ให้ได้ก็พอใจ พวกผู้เบาปัญญาคิดเช่นนี้ จึงทำบาปทำความไม่ดีได้เสมอ ชีวิตนี้สำหรับบุคคลสองประเภทดังกล่าว มีคุณ มีโทษ แก่สองฝ่ายแตกต่างกัน เป็นไปตามทิฏฐิหรือความเห็นดังกล่าว อย่าเป็นผู้มีมิจฉาทิฏฐิที่โฉดเขลาเบาปัญญาเลย เพราะจะทำให้ชีวิตนี้สูญเปล่า ไม่อาจหนีพ้นมือที่น่าสะพรึงกลัวแห่งกรรมไม่ดี ไม่อาจเข้าไปอยู่ในความโอบอุ้มทนุถนอมของมือที่อบอุ่นแห่งบุญคือกรรมดี โอกาสอันดีที่มีอยู่น้อยนักเพียงชั่วชีวิตอันน้อยนักนี้ ก็จะผ่านไปอย่างไม่อาจเรียกกลับคืนได้ กรรมไม่ดีที่ทำไว้แน่น ก็จะแห่ห้อมเข้ามาประชิด แล้วอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตนี้ ชีวิตของผู้ที่ไม่รู้จักวิ่งหนีกรรม มาเป็นผู้มีปัญญา มีสัมมาทิฏฐิเถิด ชีวิตอันน้อยนี้จะได้ไม่สูญเปล่า จะได้ใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่ได้ คือหนีไกลจากกรรมไม่ดีได้ กรรมไม่ดีที่กำลังติดตามเราทุกคนอยู่นั้น มีมากมายนัก ทั้งที่หนักและที่เบา ทั้งที่จะทรมานชีวิตเราไม่หนักนักหนา ทั้งที่จะทรมานเราจนแทบว่าจะรับไม่ไหว ทั้งที่เราอาจจะรับไม่ไหวจริงๆ ด้วยคิดดี พูดดี ทำดี เพียงทำสามประการนี้ให้สม่ำเสมอ ตามที่พระพุทธองค์ทรงสอน ก็จะสามารถหนีมือแห่งกรรมไม่ดีได้ มือแห่งกรรมไม่ดีจะไม่สามารถตะครุบไว้ในอำนาจได้ บาปกรรมใดๆ แม้ได้กระทำไว้เพียงแต่อดีตชาติ จะไม่อาจตามสนองง่ายๆในภพชาตินี้ อย่างมากก็เพียงจะไล่ตามตะครุบอยู่อย่างหมายมั่น จะทำให้ได้สำเร็จเท่านั้น ถ้าคิดดี พูดดี ทำดี เสมอ แทบทุกคนเคยเป็นมาแล้วทั้งนั้น ทั้งเทวดา เจ้าฟ้า พระมหากษัตริย์ ยาจกวณิพก เศรษฐีคหบดี ตลอดจนสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ เคยตายมาแล้วด้วยอาการต่างๆ ตายอย่างเทวดา ตายอย่างเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ตายอย่างขอทานข้างถนน ตายอย่างสัตว์ ทั้งที่ตายเองและทั้งที่ถูกฆ่าตาย เคยมีทั้งสุข เคยมีทั้งทุกข์ เคยเป็นผู้ร้าย เคยเป็นทั้งผู้ดี น้ำตาเคยท่วมท้นบ้าน ท่วมเมืองมาแล้ว กระดูกทับถมแผ่นดินนี้ หาที่ว่างสักปลายเข็มหมุดจะปักลงไปก็ไม่พบ เปรียบกับชีวิตนี้เพียงชาติเดียว ชีวิตนี้จึงน้อยนัก จะห่วงใยแสวงหาอะไรอีกมาในชีวิตนี้ ที่จะสำคัญกว่าการห่วงหาหนทางหนีมือแห่งกรรมที่ทำไว้มากมายในอดีตชาติ ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ เป็นทางแยก จะไปสูงไปต่ำ จะไปดีไปร้าย เลือกได้ในชีวิตนี้เท่านั้น พึงสำนึกข้อนี้ให้จงดี แล้วจงเลือกเถิด เลือกให้ดีเถิด ชีวิตนี้จักมีสวัสดี และชีวิตข้างหน้าก็จักสวัสดีได้ ถ้ามือแห่งกรรมร้ายไม่เอื้อมถึงเสียก่อน มือแห่งกรรมร้ายใดๆ ก็จะเอื้อมมาถึงไม่ได้ ถ้าชีวิตนี้วิ่งหนีได้เร็วกว่า และการจะวิ่งหนีให้เร็วกว่ามือแห่งกรรมนั้น จะต้องอาศัยกำลังบุญ กุศล คุณงามความดีเป็นอันมาก และสม่ำเสมอ กำลังความสามารถในการวิ่งหนีมือแห่งกรรมชั่วร้าย คือการทำดีพร้อม ทั้งทางกาย วาจา ใจ ทุกเวลา บทความนี้จากหนังสือ ชีวิตนี้น้อยนัก พระธรรมเทศนา สมเด็จพระพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก บุญใดกุศลใดที่เกิดจากการนำบทความชีวิตนี้น้อยนัก มาแบ่งปันนะคะ ลูกขอน้อมถวายแด่ทุกๆพระองค์ณแดนทิพย์นิพพาน อันมีสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมธรรมบิดาเป็นที่สุด และขอทุกๆพระองค์ได้โปรดเมตตารับบุญรับกุศลของลูกแล้ว ได้โปรดแปรเปลี่ยนบุญของลูกนั้น ด้วยพลังบุญอันบริสุทธิ์ของพระนิพพานทุกๆบุญ ให้เป็นอภิมหาบุญ และส่งบุญนี้ไปถึงเพื่อนกัลยาณธรรมทุกท่านด้วยเทอญ น้อมกราบสาธุ สาธุ สาธุค่ะ กราบสวัสดีค่ะ